การขับเคลื่อนการดำเนินงานขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอเขาสวนกวาง ครัวเรือนต้นแบบ Best Practice นางวิไลพรหนูนิลบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเก้า บ้านคำปากอหมู่ที่ สาม ตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น มีสมาชิกในครัวเรือน สาม คน โดยอาศัยอยู่กับสามีและลูกสาว ครัวเรือนนี้ตกเกณฑ์มิติที่อยู่อาศัย และมิติรายได้ เนื่องจากบ้านที่พักอาศัยเป็นบ้านที่ต่อออกมาจากยุ้งข้าว เพื่อใช้สำหรับพักอาศัยชั่วคราว ทำให้บ้านมีสภาพไม่มั่นคง ในด้านมิติรายได้ ครัวเรือนนี้มีอาชีพรับจ้างทั่วไป และมีรายได้เฉลี่ย สามหมื่นหกพัน บาทต่อคนต่อปี การให้ความช่วยเหลือ บูรณาการกับทุกภาคส่วน ทั้งเทศบาลตำบลสมบูรณ์ผู้นำชุมชน และจิตอาสาในการซ่อมแซมหลังคาบ้านทาสีรั้วบ้าน ในด้านรายได้สำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอเขาสวนกวางส่งเสริมการฝึกอบรมอาชีพ การทำไข่เค็ม และสนับสนุนอาชีพตามความถนัดและความต้องการของหัวหน้าครัวเรือน โดยได้รับวัสดุอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพจากจังหวัดขอนแก่น ปัจจุบันนางวิไลพรและครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น บ้านมีสภาพมั่นคงแข็งแรงและมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น ส่งผลให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และมีกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไป